สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กด subscribe กดกระดิ่งจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนำด้วยจ้ะ เอ๊ะ เงินเป็นไร ให้โตขึ้นอีกแล้วโอ้ยเป็นไรลูก ใบเงิน อืม ใบเงิน เงินเป็นไรลูก มาให้แม่ดูดิ สองตัวนี่ก็ โอ้ยจะว่าน้ำแห้งเนาะ เพิ่งนะ ให้แม่ตักอาหารให้ ร้อนก็ร้อน มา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  เนี่ย กินกิน ไป แดดน้ำกลนวุบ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 ห่อนนะเมื่อพี่น้อง ห่อนคัก เออ เนี่ย ห่อน โอ้ห่อนไปด้านใน ห่อนคักห่อนแน่ดีพี่น้องมึงดู นี่ ห่อนสุดยอดได้จ้ะ ห่อนคักห่อนแน่พี่น้องเอ้ย ฮะกินไปลูกละ กิน อ่ะ เดี๋ยวแม่ให้อีกถาดนึงตรงนั้นมันร้อน เราก็มากินตรงนี้อ่ะ กินลูก ห่อนแห้ง มาเร็ว ฮ้อนสุดๆได้พี่น้อง ไม่อยากว่าได้เห็นปะ โอ้ยฮ้อน ฝั่งฟ้าฮ้อนคัก นี่ นี่ กำแพงฮ้อน โอ้ยลูกข่อย กินลูกหลานกิน เออ กินลูกกินกิน กินเสร็จแล้วแม่จะได้ไป อาบน้ำแล้วเด้อบ้านฮ้อน ฮ้อนหลายแล้วพี่น้อง อืม ฮ้อนคักฮ้อนแน่พี่น้องเอ้ย นะ ฮ้อนว่าเป็นตาอยู่เลย โอ้ยมานั่งไกลกำแพงยังคักเลยพี่น้องเหี้ยแตกเหี้ย เหี้ยหยดเหี้ยติงติงไป สลิดนอนนะบ่หิวบ่อยากเลยนะ กิน กินให้อิ่มลูกหลานฮ้อนแห้งเลยนะแม่จะเดี๋ยวแม่ก็สิไปอาบน้ำได้บัด อาบน้ำอาบท่าคือกัน ว้ายพี่น้องเอ้ย บ้านหมู่เจ้าเป็นคือบ้านหมู่ข่อยบ่น้อ กินให้มันแซ่บๆด้วยลูกหล่ะ ไทเกอร์ ลืมไปเมื่อเช้านี่ว่าเจ้าของปล่อยลูกออกข้างนอกไปนอนตากแดดด้วยค่ะ พอมันมาพอพอดีว่า ลูกแล่นมาหา เศร้าแหบแหบอยู่พะนันว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่งซะ มาตลาดน้ำบางใดน่ะแห้งบ่ละเพิ่นเห็นบ่ นะ เพิ่น อืม อยากเห็นหน้าคนไทยบ่พี่น้อง ว่ามันฮ้อนส่ำใด ฮะ เหี่ยแตกเหี่ยแตนเอ้ยตายตายพี่น้องเอ้ย เออ อ่ะ พี่เกอร์ก็ฟันผุและเคี้ยวไม่สะดวกกันนะขนาดเม็ดเล็กๆนั่นน่ะ ขนาดเม็ดน้อยๆหนึ่งเนี่ยนะพี่น้อง พุ่นน่ะตัวบางไงบักเอฟพุ่น นอน อืม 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 ฮ้อนคัก เบิ่ง เบิ่งแม่ลูกเพิ่นเฮ็ดทำความสะอาดกัน พี่น้อง นี่ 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 ฮักหลายจั่งซี้ ฮักกันแฮง ฮะ อืม อืม กินแล้ว นี่ก็สิขอปิดคลิปได้จ้ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อ อย่าลืมกดติดตาม ช่อง ป.รักแมวช่องน้อยๆด้วยจ้ะ ป.รักแมว channel ด้วยจ้าสำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยจ้ะเด้อ แล้วก็ ให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บร่ำร่ำรวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดไปด้วยจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้ะสวัสดีจ้า